สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นายออกเดินมาดูว่ามันมีเห็ดไหมก็เจอนะคะทุกคน อยู่แถวใกล้ๆบ้านนี่แหละ ออกจากบ้านมาก็ ห้าหกเมตรนะคะ ก็เจอเห็ดมันปูนะคะ ขึ้น แต่ดอกมันยังเล็กอยู่ แต่พี่นาก็เก็บแหละเล็กก็เก็บนะคะ เป็นเห็ดแรกของปีนี้ที่พี่นาเก็บนะคะทุกคน ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอนะคะ นี่ทุกคนมันยังเล็กอยู่เลย แต่อาจจะเก็บไว้ก่อนเนาะเราเก็บไว้ก่อนรอให้มันโตอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็เลาะหากินแถวๆบ้านนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินดูซิว่ามีอีกไหม นี่เดินเลาะตรงเนี้ยมันจะขึ้นเยอะทุกปีนะคะทุกคน ตรงนี้มันจะขึ้นเยอะทุกปี พี่นาก็เก็บแถวๆเนี้ย เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปหาในป่าไกลๆนะคะ นี่มันขึ้นอยู่ข้างทางเองค่ะทุกคน อยู่ข้างทางนะคะ ทางข้างทางที่รถวิ่งนะคะ ก็ใกล้กับโรงรถบ้านพี่นานิดเดียวเองค่ะทุกคน อุ๊ย เจอเห็ดมันปูด้วย เห็ดผึ้งหวานด้วย เสียดายมากเลยทุกคน มันแก่แล้วอะ ดอกใหญ่มากเลยทุกคนดูดู ดอกใหญ่มากเลย เสียดาย เสียดายมากเลยอะ โอ้ย เสียดาย เสียดาย เห็ดนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ พี่นาไม่กล้าเก็บนะคะ แต่ว่ามัน พี่นาไม่รู้จริงๆ เห็ดอะไรถ้าเราไม่รู้เราจะไม่เก็บนะคะ อันนี้คือเห็ดที่มันมีพิษนะคะ อย่าเก็บกินเด็ดขาดค่ะตายเลยนะคะ นะคะทุกคน ก็เดินเลาะหาไปเรื่อยๆนะคะ พี่นาก็เดินเลาะหาไปเรื่อยๆนะคะ ไปเดินหาต่อค่ะทุกคน เนี่ยมีแต่เห็ดพิษทั้งนั้นเลยทุกคน เยอะมาก ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน พี่นาถ่ายผิด ก็ได้ประมาณนี้ พี่นาก็จะเอามาล้างทำความสะอาดล้าง แล้วก็ผัดกับหัวหอมใหญ่นะคะ จะประมาณนี้ ใส่เนยลงไป ใส่พริกไทยนิด ใส่เกลือหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะทุกคน ก็นี่เลยค่ะ เอามากินเป็นเครื่องเคียงกับกับข้าวนะคะ ทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ